แหนแดงนะครับที่เราเลี้ยงเองนะครับ นะ ที่เราเลี้ยงเองนะครับ เราเอามาไว้สำหรับผสมดินปลูกนะครับ นี่มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่าเขาจะให้ปุ๋ยไนโตรเจนดีมากๆนะครับ วัสดุปลูกของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยปุ๋ยนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาดูประโยชน์ของแหนแดงนะครับอันนี้แหนแดงที่เราเลี้ยงเองนะครับ เราก็เอามาผสมเป็นส่วนผสมนะครับ แหนแดงเนี่ยนะฮะ เอามาเป็นส่วนผสมของ ดินปลูกนะครับ นี่เป็นตัวช่วย เพิ่มไนโตรเจนอย่างดีนะครับ นะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับวิธีการ ผสมดินปลูกเพื่อให้ได้ไนโตรเจนนะครับ พอเลี้ยงแหนแดงนะครับ